ครับสวัสดียามเย็นนะครับ
จะออกมาแล้วจะออกมรดกแล้วเห็นไหมนี่
มาอยู่กับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมแมคโคซิ่งนะครับ
เห็นถึงงานแล้ว
นี่ก็จะพาไป ดูหน้างานนะครับ
เคยเห็นว่าอะไรอ่ะ
ที่ผมขุดไว้เสร็จ ไป เกือบหมดแล้วครับเหลือนิดเดียว วันนี้โอ้ เมื่อยหลาย เพิ่งพักเมื่อกี้ครับ คลองไส้ไก่ก็ เสร็จเกือบหมดแล้วครับ เหลือพรุ่งนี้ก็เหลือนิดเดียวครับน่าจะบรรลุเสร็จพอดี นี่ครับ อู้ น้ำตัวนี้ใสมากเลย น้ำตัวนี้จะไปคลุทะลุ มุมนู้นนะครับที่พัก อีกบ่อหนึ่งครับ เนี่ยคลองไส้ไก่ลูกนี้ เนี่ยมาดูคลองไส้ไก่ลูกสองครับ ที่เพิ่งเสร็จไปเมื่อกี้ครับ นี่ครับ โอ้น้ำออกไวครับ นี่ครับ ใช้เวลา น่าจะครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ ครึ่งชั่วโมงวะ ชั่วโมง2 ชั่วโมงนะมั้ง <laughs> บอกไม่ถูกลืมนะครับ ตัวนี้จะเป็น กว้าง3 เมตรนะครับ3 เมตร 50ความกว้างของปากบ่อ ลึก2 เมตรครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูป อะไรนี่ รูปขนมครก ต้องดูมุมสูงนะครับ โอ้น้ำใสมากเลย โอ้ รูปขนมครก ตัวนี้ก็จะไปทะลุ กั้นแล้วก็ตรงนั้นพักหนึ่งแล้วก็ลงฝั่งโน้น ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อย กว้าง5 เมตรนะครับความกว้างของขนมครก ลึก2 เมตร 50นี่ โอ้สวยมากเลยครับ ตรงนั้นก็จะเป็นทางเข้าก็ตัดไปฝั่งโน้น สระลูกนี้ก็เพิ่งเสร็จวันนี้ครับ เสร็จวันนี้ก็ขุดคลองไส้ไก่ต่อเลย นี่ โอ้ ดูครับ น้ำ <laughs> โอ้โห มันจะเป็นสะดือนะครับ สะดือประมาณเมตรกว่า ท่วมหมดแล้วครับ คืนนี้น่าจะเต็มนะครับ โอ้ น้ำไหลดีมากเลย เอ๊ะ ทำไมมันไหลอยู่ครับ ไหลอยู่ สวย เสร็จเรียบร้อย โอ้ วันนี้ก็มาดูฝีมือเถ้าแก่นะครับ แจ๋วเลย แหม ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย เถ้าแก่เรา โอ้ เสียงน้ำครับ ดังจ้า <laughs> เสียงดังดีมาก ตอนนี้ก็คลองไส้ไก่นะ จะไปตรงรถแมคโครครับ จะเป็นอะไรนะ ขนมครก แล้วก็ทะลุไปโน่นอีกบ่อหนึ่งครับ จะวนเลยครับ รอบครับ อู้ เถ้าแก่นี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย แจ๋วเลย ตอนนี้ก็ความลึกเท่าไหร่นี่ เถ้าแก่ขุดนี่ อู้ ใช่ 2 เมตรกว่าแล้ว ลึกจัด สวยงามครับ ตามท้องเรื่อง ฮะเล ฮะเล <laughs> ครับ ก็ 60% แล้วครับ เดี๋ยวก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เนี่ย รูปขนมครกอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่ง แล้วคลองไส้ไก่จะทะลุไปนี่ จะมีรูปขนมครกตรงนั้นอีกครับ คือมันเป็น ตัวนี้จะล็อกต่างหาก ตัวนี้ก็ล็อกต่างหาก ตัวนี้ก็จะเป็นทุ่งนา โอ้ ส้มลายไม่ได้พักเลยครับ วันนี้ความร้อนขึ้นสองรอบเลย โอ้โห สุดจัดประหลาดบอก ไม่อยากจะบอก ฟันก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะ นี่ครับ ข้างๆ ก็ผมจะใช้ฟันนะครับ ขูดเอา ไม่มีปีกครับ งานนี้ไม่ต้องใช้ปีก วันนี้ สงสัยเจ้าสมพงษ์เหนื่อยจอดเลย อู้ เจ้าคูปต้าของเรานี่เอง โอ้ โหเขาเอาขี้ควายมาลงนะครับ นี่ครับ ในน้ำสีเขียวเลย ใส่ขี้ควาย จะได้ มีวัดอะไรนะเขาเรียกว่า เป็นอะไรนะ แมงที่อยู่ในน้ำน่ะ แมงอะไรที่อยู่ในน้ำ นี่ เราจะเลี้ยงปลาปล่อยปลาได้เลยครับนี่ โอ้น้ำมีตลอดอย่างนี้ไม่อดหรอกครับ ปลูกข้าวปลูกอะไรได้สบายเลยครับ ปลูก ปั๊มใส่ปุ๊บแล้วก็ปลูกข้าวพอข้าวสุก ก็ไถ <laughs> เกี่ยวเสร็จก็ปลูกอีก โอ้ ของ สระลูกนี้ลูกแรกครับที่ขุด ลูกที่สองก็เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ครับรถไถ ที่เสียนนท์ถอยชนนะ ตอนกลางคืนครับตอนฝนตก แกรีบจัดถอยชนเลยตึ้ง โอ้โห เป็นไงล่ะ นี่ก็ทีมงานก็ทำอะไรกินข้าวกันนะ ย่างปลาวะ ย่างปลา วันนี้เมนูอะไรหนูหนูบ่ ไหนหนูต้มนึ่ง
เดินนี่ กระตุยเวียนะกระตุยเวีย
อ๋อแสดงว่าใหญ่อยู่
มันจะเองแหละแม่
ฮะ
ถืออ้วนเลย
โอ้ทำโอทุกวันเอง
ใส่ทำไมคารม
เอ้ยมารถกระดาวความร้อนแรงมา จอดลังใบดองบนดองขึ้น เธอวันแต่อ๋อ นั่งโรยลื่นโรย
ผมเห็นจอตั้งหลายรอบเลย
นั่นแหละความร้อนขึ้น
โอ้ตะกี้ ออกจมูกจีบา
เออ ไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมงคลฟิล์ม มงคลฟิล์มมาได้ไงครับ
มงคลฟรีมาถ่าย
โอ้ยวันนี้เขาย่างใบตองให้กินตัวนี้
พ่อบอก
เมนู
คลอยเลย
เมนูหมูหมู โอ้เทซัด
เงี้ยหรอ
ติกแซบติกแซบติกซับ
นี่
งูได้แล้วนู่นแหละ
โอ้ดูเลย ผมไม่ดูหรอกผมเลิกแล้ว
เลิกดูดน้อย
เลิกแล้วเนาะบุรีหมด
เนี่ย
แต่
พูดไม่ดีและไม่มีเหตุผลอีก
โอ้นี่มีคนให้ถามว่า จานชูได้รถใหม่นี่ฝันดีไหมเมื่อคืน
นอนหลับอย่างเดียวเลย
นอนหลับอย่างเดียวโอ้เหนื่อย
ไม่ฝันไม่อะไรเลย
<laughs>
ไม่ได้ตื่นเต้นเลย
แล้วจะไปเอาวันไหนครับเนี่ย
ยังไม่ได้วันเลย
ดูวันก่อน
วัน ต้องออกก่อน วันเกิดอะ
วันเกิดวันไหน
วันที่ 14 กรกฎาคม
14 อ๋อ ออกวันไหนบอกด้วย เย้
จะมาผูกแขน
เดี๋ยวจะมาผูกแขน
อุ้ยหนูต้มนึ่ง
พี่พาไปหน่อยดิ
ใช่มันจะคล้อยนี่
มันต้องไอ้นั่นใส่อันเดียว ใส่สองอันก็ได้
มัน
ใส่ได้ตัว
เตา
ไปเอามาอีกอันหนึ่ง
นี่มันได้
ไปเอาใบตองมาอีกอันหนึ่ง
หักคันนี้เข้าเลยธง
แล้วมันจะบางถ้าใส่อันเดียวต้องใส่สองอัน ครับสำหรับเมนูนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ให้มัน
เจอกันทริปหน้านะครับสวัสดีครับ
หักก้อนหักอันนี้